สวัสดีค่ะ เรามารู้เกี่ยวกับขงเบ้งกันนะคะ ทำความรู้จักกับขงเบ้งกันค่ะ โดยอ่านจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ขงเบ้งนะคะ ได้รับการยกย่องว่าเป็นปราชญ์ของแผ่นดินนะคะ ด้วยมีภูมิปัญญาที่เฉลียวฉลาดรอบคอบ รอบรู้ รอบรู้ทุกด้านนะคะ สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นมาแต่ต้นในกรณีของการอ่านสามก๊กนั่นก็คือ เมื่อเปิดเรื่องและเปิดตัวละครขงเบ้งหรืองูกัดเลี้ยง ภาพที่เราได้เห็นคือเสียงลือเสียงเล่าอ้างในความเป็นคนเก่งกาจของขงเบ้งนะคะ เรื่องราวจากวรรณกรรมสามก๊กมีมากมายนะคะ มีหลากหลายและหยิบเอาประเด็นของขงเบ้งมาพูดกันนะคะ เรื่องของขงเบ้งนะคะ เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง มีนิสัยใจคอเยือกเย็นนะคะ เป็นผู้ที่ทำตัวเป็นบุคคลธรรมดานะคะ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชายเขาแห่งหนึ่งอยู่กับชาวบ้านนะคะ คศสองหนึ่งสองร้อยสิบสองนะคะ เล่าปี่เคลื่อนพลบุกเสฉวนต่อมา เล่าเล่าเจียงก็ยอมจำนนในปีพศสองร้อยสิบสี่ เล่าปี่สูญเสียบางทองยอดเสนาที่การฐานไปในศึกนั้น เล่าปี่ก็ไปยึดเสฉวนได้ แล้วก็ตั้งขงเบ้งให้เป็นตัวเจียวชื่อเจียง จิ้วนายพลฝ่ายเสนาธิการนะคะ เล่าปี่เข้าเสฉวนได้ในพศสองพันหนึ่งร้อยสิบสี่นะคะ ขงเบ้งนะคะได้กล่าวว่าถ้าคุณคิดจะเป็นใหญ่คุณก็จะได้เป็นใหญ่ ถ้าคุณคิดอยากจะเป็นอะไรคุณก็จะได้เป็นสิ่งนั้น คำพูดนี้ขงเบ้งพูดไว้เสมอนะคะ ในยามที่เขาต้องเจรจากับเล่าปี่ซึ่งเป็นหัวหน้านะคะ เจ้านายและเพื่อนที่นับถือกันที่สุดนะคะ มีคำกล่าวจากสามก๊กนะคะ จากขงเบ้งว่าเพราะเสน่หาไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเรารอคอยนะคะ เพราะเชี่ยวชาญไม่ใช่เพราะโอกาส เพราะสามารถไม่ใช่เพราะโชคช่วยนะคะ ดังนี้แล้วลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนนะคะ ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคือผู้ที่ทำตนเล็กที่สุดนะคะ ผู้ที่เล็กที่สุดก็กลายเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผู้ที่มีเกียรติคือผู้ที่ให้เกียรติผู้อื่นนะคะ ปรัชญาความคิดนี้ยกมาจากความหมายอย่างยิ่ง เป็นคำที่กล่าวที่ขงเบ้งนำมาบอกกับบรรดาทหารรวมไปถึงขุนพลในกองทัพของเขาอยู่เสมอนะคะ กลยุทธ์ส่งเสียงบุรพาฟาตีประจิมหรือ เฉิงตงจีซี ของขงเบ้งนะคะก็สามารถ รถหักตีด่าน ต้นชองของ เฮียนเจี้ยว ประสบความสำเร็จในการหักตีด่านตัน ฉองมาเป็นเมืองขึ้นของตนไว้ได้อย่างงดงามนะคะ กลยุทธ์ จูงแพะติดมือหรือ ซุง โซ้ยเชียงหยางของขงเบ้งประสบความสำเร็จในการลวงเอาลูก เก๋าจำนวนมากจากโจโฉ มามอบให้แก่จิวยี่ตามสัญญาภายในสามวันโดยไม่ต้องออกแรง และต้อง โทษประหารชีวิต ได้อย่างงดงามนะคะ ความผิดและความชอบทั้งหลาย มีแก่หัวหน้าเป็นขั้นต้นคนที่ได้ชื่อว่าเป็นหัวหน้าคงจะลงไปทำทุกอย่างไม่ได้แผนแผนที่ที่วางไว้ทั้งหมดล้วนแต่ ต้อง พึ่งลูกน้องให้ไปจัดการพร้อม ความสำเร็จและความล้มเหลวเริ่มจากจุด นั้นเป็นจุดแรกนะคะ ขงเบ้งกล่าวเสมอนะคะ ขงเบ้ง เป็นผู้ที่บริหารแผ่นดิน มีความรับฟังความคิดของบุคคลต่างๆนะคะซึ่งเป็นผู้ที่ วิจารณ์ เข้าผิดพลาดและ ข้อผิดพลาดและข้อเสียได้อย่างดีนะคะ ในการศึกสงครามแม้แต่การทำธุรกิจ และการใช้ชีวิตในสามก๊กปรากฏกลยุทธ์หนึ่งที่น่าสนใจ ที่สามารถนำมาปรับใช้กับคู่แข่งได้อย่างดีนั่นก็คือกลยุทธ์ที่ชื่อว่า กลยุทธ์ตีให้ตื่นนะคะ การเรียนรู้เรื่องราวชีวิตคนที่เฉลียวฉลาดด้านหนึ่งคือการเรียนรู้ เรื่องราวของสำคัญของคนนั้น กับความรอบคอบบางบางคนเป็นญาติพี่น้องบางคนเป็นเจ้านายบางคนเป็นเพื่อนร่วมงานบางคนเป็นลูกน้อง นะคะ ยามออกศึกนะคะขงเบ้งจะบัญชาการรบบนรถเลื่อนโดยมีหมวกและ พัดขนนกเป็นอาวุธประจำตัวขงเบ้งเป็นผู้รอบรู้สรรพวิชาอย่างถ่องแท้มองจิตใจทะลุปรุโปร่งทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำนะคะ คำคมของขงเบ้งนะคะ มีความหมาย และมีคุณค่าอย่างมากนะคะ ถ้าคุณหัวเสียคุณจะเสียหัวค่ะ ขงเบ้งได้กล่าวไว้นะคะ อย่าไล่สุนัขให้จนตรอกอย่าต้อนคนให้จนมุมนะ อำนาจที่ปราศจากเหตุผล คืออำนาจของคนพาลนะคะ นกทำรังให้ดูไม้ข้า เลือกนายให้ดูน้ำใจนะคะขงเบ้งผู้กล่าวไว้นะคะแล้วก็เขาจะทำตามคำคมนี้นะคะ จริงหรือลวงลวงหรือจริงถ้าคุณคิดว่าข้าศึกมีทางเลือกเพียงสองทางจงแน่ใจว่าเขาจะเลือกทางที่สามค่ะ ถ้าสติปัญญาไม่มาปัญญาก็ไม่มีนะคะ เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของขงเบ้งนะคะ ที่ที่ ได้รบและชนะมาความรู้ คืออำนาจนะคะ ถ้าหากเรานำด้านที่ดีของขงเบ้งมาใช้ก็จะ เกิดผลดีแก่เรา ถ้าหากนำด้านเสียมาใช้ก็จะ อยู่ในสังคมได้อย่างลำบากนะคะ ขอบคุณค่ะ